ร้อนร้อนร้อน ร้อนมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ มาพบกับคุณครูอ้อมค่ะ ในหน่วยฤดูร้อน สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับฤดูร้อนค่ะ มีอะไรบ้าง อยากรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วคุณครูอ้อมจะพาไปเรียนเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ วันที่ 1 เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง สภาพอากาศในฤดูร้อน ฤดูร้อนเริ่มต้นประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์ไปถึงกลางเดือนพฤษภาคมเลยนะคะ และเดือนที่ร้อนที่สุดก็คือเดือนเมษายนนั่นเอง
ในฤดูนี้แม้ว่าอากาศร้อนและแห้งแล้ง แต่อาจมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมในประเทศไทยตอนบน ทำให้ปะทะกัน ระหว่างมวลอากาศเย็นกับมวลอากาศร้อนที่ปกคลุมอยู่ในประเทศไทย จึงก่อให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง หรือลูกเห็บตก ก่อให้เกิดความเสียหายได้นะคะ พายุฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นในฤดูนี้ มักเรียกอีกอย่างว่า พายุฤดูร้อนนะคะเด็กๆ งานที่มอบหมายวันที่ 1 ให้เด็กๆทำแบบฝึกคณิตศาสตร์หน้า 20 ค่ะ
วันที่ 2 เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการแต่งกายที่เหมาะสมในฤดูร้อนนะคะ ตอนนี้มีเด็กอยู่ 3 หมายเลขค่ะ หมายเลขที่ 1 หมายเลขที่ 2 และหมายเลขที่ 3 ค่ะ เด็กๆมาช่วยคุณครูอ้อมเลือกหน่อยนะคะ ว่าเด็กๆคนไหนแต่งกายได้เหมาะสมที่สุดในช่วงฤดูร้อนค่ะ หมายเลขไหนเอ่ย ติ๊กตอก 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 หมายเลข 2 นั่นเองค่ะ ตอบถูกกันใช่ไหมล่ะ เก่งมากเลยค่ะ
งานที่มอบหมายวันที่ 2 ให้เด็กๆบอกวิธีคลายร้อนมาคนละ 1 วิธี โดยถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปส่งมาในไลน์นะคะเด็กๆ
วันที่ 3 เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ประเพณีวัฒนธรรมและการละเล่นไทยค่ะ ในฤดูร้อนนะคะ จะมีประเพณีที่เรียกว่าประเพณีสงกรานต์ตรงกับวันที่ 13 ถึง 15 เมษายนของทุกๆปีค่ะ วันสงกรานต์ยังถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวไทยด้วยนะคะเด็กๆ
กิจกรรมในวันสงกรานต์ก็อย่างเช่น การเล่นสาดน้ำ การรดน้ำขอพรจากผู้ใหญ่ การทำบุญตักบาตร การสรงน้ำพระ การปล่อยนกปล่อยปลา ก่อเจดีย์ทรายเป็นต้นค่ะ สำหรับการละเล่นนะคะ ก็อย่างเช่น มอญซ่อนผ้า เด็กๆเคยเล่นไหมคะ จะมีทำนองการร้องเพลงเช่น อีมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ ระวังตัวให้ดี ผ้าผืนนี้จะเป็นของใคร เคยเล่นไหมคะ การละเล่นอีกอย่างหนึ่งก็คือการเล่นม้าก้านกล้วยค่ะ เป็นกิจกรรมที่สนุกมากๆเลยนะคะ ม้าทำมาจากก้านกล้วย เราเลยเรียกว่าม้าก้านกล้วยนั่นเองค่ะ งานที่มอบหมายวันที่ 3 ให้เด็กๆทำใบงาน ระบายสี สิ่งที่ช่วยบรรเทาความร้อนได้ค่ะ
วันที่ 4 เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการปลูกต้นกระบองเพชรค่ะ รู้จักต้นกระบองเพชรกันไหมคะเด็กๆ ลักษณะพิเศษของต้นกระบองเพชรนะคะ ใบของต้นกระบองเพชรก็คือหนามแหลมๆนั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าต้นกระบองเพชรนะคะ ปลูกง่าย ดูแลง่าย รักษาง่ายค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีการสาธิตการปลูกต้นกระบองเพชรมาด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
ในการปลูกต้นกระบองเพชรนะคะ เราก็ต้องเตรียมวัสดุอุปกรณ์ก่อนนะคะ มีก้อนหินก้อนใหญ่ ดิน ก้อนหินก้อนเล็ก และก็ต้นกระบองเพชรนะคะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ใส่ก้อนหินก้อนใหญ่นะคะ ลงไปในกระถางก่อนเลยค่ะ เพื่อปิดรูของเจ้ากระถางนั่นเอง จากนั้นนะคะ เราก็ใส่ดินนะคะ ที่เราได้เตรียมไว้แล้ว ลงไปในกระถางเลยค่ะ ค่อยๆเทนะคะ ใส่ลงไปเลย เมื่อเราใส่ดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ทำให้เป็นรูนะคะ เพื่อจะได้ใส่เจ้าต้นกระบองเพชรลงไปได้ค่ะ จากนั้นก็นำเจ้ากระบองเพชรลงไปปลูกในดินของเราเลย ระวังด้วยนะคะ เพราะว่ากระบองเพชรเนี่ยมันมีหนามแหลมๆอยู่นะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็โรยหินละเอียดลงไปค่ะ แค่นี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆว่างนะคะ สามารถปลูกเองได้ที่บ้านเลยค่ะ งานที่มอบหมายวันที่ 4 ให้เด็กๆปั้นต้นกระบองเพชรคนละ1ต้นนะคะ เป็นต้นกระบองเพชรในจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ
วันที่ 5 เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคในฤดูร้อน และการป้องกันค่ะ โรคแรกนะคะก็คือ อุจจาระร่วง โรคบิด ไข้รากสากน้อย อาหารเป็นพิษ อหิวาตกโรค และโรคพิษสุนัขบ้าค่ะ โอ้โห น่ากลัวทั้งนั้นเลยค่ะเด็กๆ งั้นเราไปดูวิธีการป้องกันกันดีกว่านะคะ คุณครูจะพูดถึงว่าเรามีวิธีการป้องกันอย่างไรบ้าง เทคนิคมีง่ายๆ แค่ 3 อย่างเท่านั้นเองค่ะ คือ กินร้อน ช้อนกลาง แล้วก็ล้างมือบ่อยๆค่ะ แค่ 3 เทคนิคนี้นะคะ เด็กๆก็จะปลอดภัยจากโรคทั้งหลายแหล่แล้วค่ะ
งานที่มอบหมายวันที่ 5 ให้เด็กๆทำแบบฝึกคณิตศาสตร์หน้า 21 ส่วนสัปดาห์นี้คุณครูอ้อมต้องลาไปก่อนนะคะ ออกจากบ้านอย่าลืมสวมแมสและล้างมือบ่อยๆ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย